ใครที่ชอบเล่นเกม และเป็นคนเบื่อเกมง่าย ผมมีช่องทางการเล่นเกมใหม่มาแนะนำ แอดไลน์ไปที่ แอท สามห้าเก้า สโบเบตที่นี่มีเกมให้คุณเล่นโคตรเยอะ และสำหรับสมาชิกใหม่ เขายังมีโบนัสและสิทธิพิเศษให้อีกมากมาย อย่าลืมกันล่ะ แอท สามห้าเก้า สโบเบตถ้าใครพิมพ์ไม่ถูก ผมจะทิ้งแอดไว้ใต้คลิป อย่าลืมเล่นกันเยอะๆนะครับ
แต้มหนึ่งต่อศูนย์นะคะ สีเสิร์ฟมาโอ้โหเรียบร้อยค่ะลูกนี้ เสิร์ฟดีนะคะ แต้มสองต่อศูนย์แล้วนะ สีเสิร์ฟมาเข้าช่องนะคะเสิร์ฟเสียนะคะ เสิร์ฟเสียนะคะ เก่งเสิร์ฟไป สีโอ้โห ลูกนี้เตะหนักจริงๆนะคะ สองต่อศูนย์นะ สีเสิร์ฟมาออกนะคะลูกนี้ ศูนย์ต่อสอง เสิร์ฟไปสีเปิดยกมาเอกเตะติดเน็ตค่ะลูกนี้ เสิร์ฟไปหา สียกมาเตะโอ้โห เกือบติดนะคะเจ้าฟุก เจ้าเอกเตะหนักนะคะ เสิร์ฟมาเจ้าฟุกเปิด ยกไปเจ้าเก่งเตะติดเกี่ยวลูกนี้เจ้าเก่งเปิดเอง ยกไปเจ้าฟุกเตะเรียบร้อยค่ะ ลุยลิน เก่ง เสิร์ฟเสิร์ฟโอ้ยเจ้าสีเจ้าเอกเสิร์ฟไปเปิดไปไหนไม่รู้นะคะลูกนี้นะคะ แต้มตามมาอยู่ที่สองต่อสองแล้วค่ะ สองต่อสอง เก่งเสิร์ฟไปโอ้ยลูกนี้เรียบร้อยค่ะ แต้ม มาเลยนะคะเจ้าเก่งออกลูกเสิร์ฟได้ดีนะคะลูกนี้นะคะ แต้มสามต่อสองค่ะ เก่งเสิร์ฟไป เจ้าสีเปิดยกมาเอกเตะ กลัวโดน ลูกนี้เจ้าฟุก เจ้าฟุกเปิดแตะนะคะ เตะติดเน็ตค่ะเจ้าฟุกลูกนี้นะคะ เจ้าฟุกเปิดยกไปเตะหายค่ะลูกนี้ เปิดไปเจ้าสีเปิดสียกมาเตะเรียบร้อยค่ะลูกนี้
มันไลฟ์สดอะไรเนี่ยทำไมมันขึ้น
สีเสริมมาเข้าขวาเจ้าเก่งเรียบร้อยค่ะลูกนี้ พลิกเน็ตเข้าขาขวาเจ้าเก่งพอดีนะคะ แต้มห้าต่อสามนะคะ สีเสริมมาเข้า เก่งยกไปเตะเองลูกนี้เกี่ยวได้ เจ้าสียกมาเจ้าเอกเตะโอ้ยลูกนี้ออกนะคะ เก่งเสิร์ฟไป สียกเตะเรียบร้อยอ่ะลูกนี้ ห้าต่อสาม โอ้โหลูกนี้เป็นแต้มอีกแล้วนะคะเผลอไม่ได้นะคะเจ้าสีเสิร์ฟดีมากเลยนะคะ แต้มไปอยู่ที่หกต่อสามแล้วนะคะ สีเสิร์ฟมาเข้าซ้ายเจ้าฟุกอีกแล้วลูกนี้ได้หรือเปล่าเจ้าเก่งเตะเรียบร้อยค่ะ แต้มสามตกเจ้าเสกสรรก็มาเลยนะคะเสกสรรเตะคู่ต่อไปนะคะเหลี่ยมหัวนะคะเข้าซ้ายเจ้าสีเจ้าสียกมา เอกเตะเรียบร้อยค่ะโอ้โหเตะหนักจริงๆค่ะ ต้องหลบต้องหลบไอ้ แต้มหกต่อสามนะคะเสิร์ฟไปเข้าซ้ายเจ้าฟุก เก่งยกไปไหนไม่รู้ฟุกเคลียร์ไปเรียบร้อยค่ะ โอ้โหลูกนี้แก้ไขดีนะคะ ลูกนี้ได้แต้มนะคะ มาแล้วนะคะลูกเสิร์ฟเจ้าเก่งนะเป็นตามมาที่สี่ต่อหกนะคะ เอาเข้า สู่เกมนะคะสี่ต่อหกค่ะ เก่ง เสิร์ฟไป เอกเปิดหัวเจ้าสียกมาเตะโอ้โหลูกนี้ เก่งยกไปฟุก โอ้โห ยลูกนี้เจ้าฟุก เล่นท่ายากนะคะเจ้าฟุกนะคะ โอ้โหลูกนี้ ยังได้อยู่นะโอ้ยเจ้าสีหลบไม่ทันแล้วนะคะลูกนี้เจ้าเจ้าฟุกเตะออกนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นเสียแต้มอีกนะคะลูกนี้ แต้มสี่ต่อเจ็ด เสิร์ฟไปโอ้ยลูกนี้ เตะมาเจ้าเก่งโอ้ยลูกนี้เสียดายค่ะ โอ้โหลูกนี้ เรียบร้อยค่ะ แต้มตามมาอยู่ที่ห้าต่อเจ็ดแล้วนะคะตอนนี้นะคะ โอ้ยลูกนี้เจ้าฟุกเสิร์ฟไอ้เจ้าเก่งเสิร์ฟดีนะคะ ใช่ค่ะเตะหนักมากเลยนะคะเจ้าเอกนะคะ หกต่อเจ็ด เก่งเสิร์ฟโอ้โห
คู่ที่ท่านผู้ชมได้รับชมขณะนี้คือคู่เอกของรายการนะครับ เจอกันระหว่างเจ้าเอกกับเจ้าสีนะครับ แล้วก็ที่อยู่หน้าเฟรมนี่คือจะเป็นเจ้าเก่งบ้านมะขามกับเจ้าฟุกนะครับมาในนามเจิมเจริญทรัพย์บ้านมะขามนะครับท่านผู้ชมชิงกันอยู่ที่หนึ่งแสนบาทนะครับ สกอร์หกต่อเจ็ดนะครับสิบห้าแต้มไม่มีดีครับไปปั่นครับโอ้ยหลุดหรือเปล่าครับเอา โอ้โหสกอร์ ลงครับท่านผู้ชม โอ้โหเจ็ดต่อหกครับ สีเสิร์ฟครับ เสิร์ฟด้วยหลังเท้าครับเอาเจ้าเก่งเปิดได้ครับดันเข้าให้เจ้าฟุกกระโดดเตะครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหก็หกต่อเจ็ดครับ เจ้าเก่งเสิร์ฟวัดไปด้วยรองเท้าหลุดครับโอ้โหมาแล้วครับ โอ้โห โอ้ยนี่แหละครับเจ้าเก่งเริ่มมั่นใจแล้วครับท่านผู้ชม สกอร์เจ็ดต่อเจ็ดครับเจ้าเก่งบ้านมะขามเสิร์ฟครับ เสิร์ฟวัดไปครับโอ้ยสองลูกติดครับ โอ้โห โอ้โหลูกนี้เจ้าเก่งบ้านมะขามเสิร์ฟวัดด้วยหลังเท้านะครับปรากฏว่าเป็นได้เอ่อเป็นสกอร์นะครับท่านผู้ชม เจ้าเก่งเสิร์ฟครับท่านผู้ชม เสิร์ฟไว้ด้วยหลังเท้าเจ้าเอกเปิดนะครับเจ้าสีดันขึ้นไปครับเอาโหลนครับท่านผู้ชมเอาเจ้าเก่งเปิดได้เล่นเองครับกระโดดเตะครับโอ้โห โอ้โหเจ้าสีถึงขนาดเซ็งเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ยมาแล้วครับสกอร์ของเจิมเจริญทรัพย์บ้านมะขามครับท่านผู้ชมสกอร์เก้าเจ็ดครับ เจ้าเก่งเสิร์ฟวัดไปเอาเจ้าเอกเปิดหลุดหรือเปล่าครับเอาเจ้าสีดันเข้าไปเอกเตะโอ้โห โอ้ยลูกนี้เจ้าเอกเป๋ไปนิดนึงครับแต่ว่าเจ้าสีไล่ดันเข้าหน้าเน็ตให้เจ้าเอกเตะได้นะครับท่านผู้ชม เจ้าสีเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟวัดไปเจ้าเก่งเปิดโอ้ยเจ้าเก่งบ้านมะขามหลุดครับท่านผู้ชมมาแล้วครับสกอร์ของเจ้าเอกกับเจ้าสีนะครับ โอ้สกอร์แปดต่อเก้าครับ เสิร์ฟวัดไปครับเก่งเปิดครับดันเข้าหน้าเน็ตครับ กระโดดไปครับท่านผู้ชมโอ้โหครับกรรมการยังไม่ขานนะครับท่านผู้ชม สกอร์เก้าแปดครับ เจ้าเก่งเสิร์ฟครับเสิร์ฟวัดไปครับโอ้ยเจ้าสีเปิดได้ครับดันเข้าให้เจ้าเอกครับกระโดดเตะครับ ตะกร้อออกครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้ยเจ้าสีถึงขนาดเซ็งเลยครับ ลูกนี้เจ้าเอกเตะออกนะครับท่านผู้ชม สกอร์สิบแปดครับ เจ้าเก่งเสิร์ฟครับตะกร้อโอ้ยตะกร้อดีครับท่านผู้ชม โอ้โหเอกกับสีถึงขนาดเซ็งเลยครับ เก่งบ้านมะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟวัดไปครับเอาเจ้าสีโอ้ยเป็นสกอร์ของเจิมเจริญทรัพย์บ้านมะขามครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหเจ้าเก่งบ้านมะขามเสิร์ฟ ace ครับท่านผู้ชม สกอร์สิบสองต่อแปดครับเจ้าเก่งบ้านมะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เจ้าเก่งเสิร์ฟครับเอาเจ้าเอกเปิดได้ครับเจ้าสีดันเข้าหน้าเนี่ยเจ้า เอกเตะควายตายครับ โอ้โห โอ้ยลูกสกอร์แปดต่อสิบสองครับเจ้าเอกเสิร์ฟครับเสิร์ฟวัดไปครับโอ้เจ้าเก่งไม่ลงครับดันเข้าหน้าเนี่ยเจ้าฟุกครับ กระโดดเตะค่อมครับโอ้โห โอ้โหลูกนี้เตะค่อมเน็ตเลยครับท่านผู้ชม สิบสองต่อแปดครับเก่งบ้านมะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับเสิร์ฟวัดไปครับเจ้าเอกเปิดได้ครับเจ้าสีดันเข้าหน้าเน็ตเจ้าเกะ โอ้ยเจ้าเอกเตะดีครับท่านผู้ชม เก่งเป็นเออเอกเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เจ้าเอกเสิร์ฟครับเจ้าฟุกเปิดโอ้ยหลุดครับเอายกให้เจ้าเก่งครับ กระโดดเตะครับโอ้ยเจ้าเก่งกับ เอ่อเจ้าฟุกเตะได้ทั้งคู่เลยนะครับท่านผู้ชม เก่งเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟวัดไปครับเจ้าเอกเปิดหัวได้ครับเจ้าสีดันเข้าหน้าเด็ดเจ้าเอกเตะควายตายครับ โอ้โห โอ้โห สกอร์แปดต่อสิบสองครับเสิร์ฟวัดครับเอาโอ้ยมาแล้วครับ โอ้ยมาแล้วครับเจ้าสีเสิร์ฟเป็นแต้มครับท่านผู้ชม โอ้ยเสิร์ฟเข้าขา ขวาของเจ้าฟุกนะครับหลุดไปมหานครเส้นเสรีไทยนะครับแถวเดอะมอลล์บางกะปินะครับโอ้โหเจ้าฟุกไปครับมาแล้วครับสิบต่อสิบสองแล้วครับท่านผู้ชม เอาแล้วสิครับเอาแล้วสิครับครับ สิบต่อสิบสองครับเสิร์ฟครับเอาเจ้าเก่งเปิดครับดันเข้าหน้าเน็ตให้เจ้าฟุกกระโดดเตะครับท่านผู้ชมอุ้ยโอ้เกี่ยวได้ครับ กระโดดเตะครับโอ้ยังอยู่ครับโอ้ยเอาแล้วสิครับโดนของของเจ้าเก่งข้ามมาครับ โอ้โหอันนี้ไม่ใช่ฟุกนะครับฝีมือล้วนๆนะครับ โอ้โห เจ้าเอกกับเจ้าสีครับเสิร์ฟครับเอาเจ้าเอกมาได้ครับ ยกขึ้นไป เอกเตะครับโอ้โห เอาสิครับ โอ้โหนี่นะครับ สิบต่อสิบสองครับ สีเสิร์ฟครับเจ้าเก่งเปิดครับดันเข้าหน้าเน้นเจ้าฟุก กระโดดเตะครับท่านผู้ชม โอ้โห โอ้ เสิร์ฟวัดไปครับเอาเจ้าเอกเปิดได้ครับเจ้าสีดันเข้าหน้าเน็ต กระโดดเตะครับโอ้โหลูกนี้ เตะดีเหลือเกินครับสำหรับเจ้าเอกนะครับ สีเสิร์ฟครับเอาเจ้าเก่งเปิดดันเข้าหน้าเน็ตกระโดดเตะเองแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้ยทางโน้นเตะได้ทั้งสองตัวสองคนนะครับ <laughs> สกอร์สิบสองต่อสิบนะครับ เจ้าเก่งบ้านมะขามเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ เสิร์ฟบัตมาครับอุ้ยเอาไม่เจ้าสีไม่หลุดครับยกขึ้นไปเจ้าเอกเอาตีหัวครับโอ้ย ลูกนี้เจ้าเอกตีหัวดีครับท่านผู้ชม ทันกันพอสมควรนะครับ เสิร์ฟบัตครับเอาเจ้าฟุกเปิดครับโอ้โหเจ้าฟุกแตกครับเอาสิครับมาแล้วครับมาแล้วครับสกอร์ของเอกสีมาแล้วครับตอนนี้สิบเอ็ดต่อสิบสองแล้วนะครับท่านผู้ชม สกอร์สิบเอ็ดต่อสิบสองแล้วนะครับท่านผู้ชม เจ้าสีเสิร์ฟครับเสิร์ฟไปครับเจ้าฟุกเปิด ยกขึ้นไป กระโดดเตะเองครับท่านผู้ชมโอ้โห สกอร์สิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ เจ้าเก่งเสิร์ฟครับอุ้ยไม่หลุดครับสำหรับเจ้าสีครับยกขึ้นไปครับ โอ้ยตะกร้อฟาวครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้ยลูกนี้ เจ้าสีเสียดายครับเจ้าเอก ขาฟาวนะครับท่านผู้ชม
สู้สู้สู้มาเป็นไง
สิบสามต่อสิบเอ็ดแล้วนะครับทางเจิมเจิมเจิมเจริญทรัพย์บ้านมะขามนำอยู่สองแต้มครับเสิร์ฟครับ ตะกร้อออกครับท่านผู้ชม
โอ้ยเสิร์ฟดีครับเจ้าสีแต้มนี้ครับ ลงตรงจุดเกรงใจนะครับท่านผู้ชม ได้แต้มขยับตามมาเป็นสิบสองต่อสิบสามโอ้สูสีจริงๆครับ สิบสอง เออมันเออ ใช่ใช่เอาแล้วครับเจ้าเก่งดันเข้าไปให้เจ้าฟุกครับขึ้นเรียบร้อย ล็อกสิบสามต่อสิบสองครับเก่งบ้านมะขามเสิร์ฟ เจ้าเอกมวนโอ้ skinhead นิดเดียวครับท่านผู้ชม
เก่งส่งครับ
เสียวแวบครับลูกเตะของเจ้าสีเมื่อกี้เออเจ้าเอกนะครับ สิบสามต่อสิบสองครับ เจ้าเก่งเสิร์ฟไป โอ้เสิร์ฟตัดซ้าย
ตะกร้อดี
ตะกร้อดีนะครับท่านผู้ชม
เจอ
เอาละครับแต้มขยับขึ้นแท่นแล้วนะครับ
จากค่ายเชิงเจริญบ้านมะขามได้แต้ม
สิบสี่ต่อสิบสองโอเสิร์ฟตัดหน้าซ้ายลูกนี้ของเจ้าเก่งนะครับ
ตะกร้อตั้งเกม สิบสี
match point ครั้งแรกของค่ายเจิมเจริญทรัพย์นะครับสิบสี่ต่อสิบสอง
่ ต่อสิบสอง
ปิดเลยไหมปิดเลยไหม
จะปิดเลยหรือเปล่าโอ้เสิร์ฟออกไป
ออก
เปลี่ยนส่งครับ
ครับเสิร์ฟวัดเลยนะครับลูกนี้เจ้าเก่ง
ว่ามันจะเดือดเลยนะครับ
สอง
จะเดือด
ต่อสิบสี่
อ่าเจ้าสีเทคขึ้น
นั่นไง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 โอ้โห
โอ้เจ้าพุก เจ้าเก่งยังดันเข้าไปได้เจ้าฟุกเจ้าฟุกไม่ข้ามมาแล้วครับ
นั่นไงผมว่าแล้ว ผมว่าแล้ว
เอาแล้วครับ
สีจากค่ายชอ
โอ้เจ้าฟุกแก้
ว่าแล้วมันจะ
ปัญญาได้
ไหมครับ
เดือดแล้วมันจะเดือดครับพี่โก้ครับ
แต้ม
แต้มมาเป็นสิบสามต่อสิบสี่ครับท่านผู้ชม
สิบสามต่อสิบสี่
สิบสามต่อสิบสี่ครับเจ้าสีเสิร์ฟโอ้โหพยายามจะตัดหน้าขวาน้ำหนักขาดเยอะครับ
รู้สึกรู้สึกว่าเก่งจะ
ตะกร้อตั้งเกม
ต่อแต้มเดียวเกมนะครับ
สิบสี่
จะปิดไหมจะปิดไหมหรือว่าจะรออีกครับ
ต่อสิบสาม
รออีกสักแต้มไหม
โอ้โห
ไม่ละครับเสียวไส้เจ้าเก่งเรียบร้อย
มันจะเกรงนะ อะไรเนี่ย
โอ้เจ้าเก่งเสิร์ฟดีครับ
จะง่ายก็ง่ายเหลือเกินครับ
โอ้จะง่ายก็ง่ายใช่ครับผมก็เป็นนั้นว่ามหากาพย์คู่นี้จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
โอ้โหสุดท้ายเป็น คว้าชัยชนะเฉือนเจ้าเอก
ก็เป็นชัยชนะของค่ายเจิมเจริญทรัพย์นะครับแบบ
กับค่ายชอปัญญาไป
หวาดเสียวไปหวาดเสียว
ด้วย
โอ้หวัด
มานะครับพี่โก้ฮะ
สกอร์สิบห้าต่อสิบสามพ่ายแพ้คว้า
เสียวไปน้ำลายเหนียว โอ้โหเยี่ยวเหนียวนะครับท่านผู้ชม
เงินรางวัลรวมหนึ่งแสนบาทไปครองครับ
ก็จบเกมไปแล้วเรียบร้อยด้วยสกอร์สิบห้าต่อสิบสามนะครับ